สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาดู patch ใหม่ เริ่มจากเจดดอกบัวใหม่ ก็คืออันเก่าแล้วครับ แต่ว่าเอามาขึ้น tier สอง damage จะอยู่ที่สี่ล้านห้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุส่วนถ้าเกิดเป็นพวกเอฟเฟกต์ข้างในก็จะเหมือนเดิม วิธีการอัพขั้นก็คือเราต้องมาสร้างตรงนี้ครับ เพื่อขึ้น tier สอง เป็นกิจกรรมลงดันทั่วไปแล้วเก็บแสงเม็ดแสงที่อยู่ในดันนะครับ เมื่อเก็บแล้วมันก็จะได้ ให้เราเก็บ เนี่ยครับไอ้รูปหัวใจเนี่ย นี่ครับ เนี่ยหัวใจเนี่ย ในกิจกรรมนี้ Hairbook Event ให้เราส่งจิ๊กซอว์เพื่อต่อรูปของรางวัลที่จะได้รับ นี่ครับ เมื่อก่อนมันจะมีแค่ชั้น ยี่สิบสอง ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันมีถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง แล้วกัน ที่มาลงในเวทได้ทั้งของเนตของทำพวกไคลอสอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะ มันจะประมาณนี้ พันนิดๆดู อันนี้ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เราลงอันนี้คือแบบ คุ้มเลยอะ ชิลเลย ได้ของหลายอย่างมาก คือแบบ ตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องไปฟาร์ม บนเนตเลย แต่ว่าแต้มคิดตันตอนนี้คือหายากมากขึ้น เพราะว่าตัวเนตอะโดนปรับให้เหลือสามรอบ เรื่องของพวกของแคท new item นะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็จะมี อันนี้ หาง surfboard หาง หางทะเล แล้วก็รอยสัก แล้วก็ของใหม่ที่เข้ามาก็เป็นพวกนี้ครับ ชุด ชุดใหม่ของแต่ละคลาส อันนี้เป็นเฉพาะของวอล อันนี้ครับ แหวนรี เอาไว้ใช้รี ตัวของลูน่าเจด สัตว์ขี่ก็มาใหม่ อันนี้ครับ เป็นโพนี่ ถ้าเราสร้างขึ้นมาผิดนะ เราสามารถย่อยได้เลย แล้วเราได้เศษเท่าเดิม เห็นไหมครับ สิบห้า เศษ ถ้าแปดที่แล้วอ่ะ มันย่อยออกมา มันจะเหลือแค่สิบ แต่เนี่ย ได้เป็น สิบห้า เท่าเดิม คือแพทเนี่ย แนะนำว่า รีบทำเจดพวกนี้ครับ เนี่ย ขึ้นขอบแดงให้ในไว้ที่สุด ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นขอบแดงไปแล้วอะ แล้วมันไม่ได้สีอย่างที่เราชอบเนี่ย เราก็สามารถใช้ไอ้แหวน แหวนรีเจดอะ นี่ครับ ซื้อมา แล้วก็กดเจดใส่ แล้วมันก็จะสุ่มเจดให้เราใหม่ทั้งสามแถวเลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ